โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ปลุกหนูทีหนูตื่นสาย
เรื่องจริงด้วย
ใช่ใช่
มาสายเหรอ
สายมากมีความสามารถแต่ตื่นสาย
โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ พ่อแม่ เฮ้ยทำไมมึงขยันจังไอ้หรอทำไมฮะเต้นอย่างนี้ที่ไหนแล้ว
ยังไงวะ
ไหนบอกเต้นตามเนื้อเพลงไง
ก็เต้นตามเนื้อเพลงไง
เฮ้ยเต้นเขาดู
พี่สีร้อง
โอเคโทเจ้าหน้ามน โถ
อะไร
โถนี่อะไรอ่ะ
โถไง
โถไหนอะโถ
โถฉี่โถเยี่ยวอะไรก็ชี้ไปก่อนดิ
อ๋อ อย่างนี้ถือว่าโถ
ถึงหน้ามนไปเลยนะ
โอเคโถเจ้า อะไร
เจ้าไง
เจ้าไหนอะ
เจ้ามือไฮโล
ชัดเจน
นี่ถือว่าเจ้าดูให้จบโถเจ้านา เนี่ยหน้าเห็นไหม โถเจ้าหน้ามน
กูยาวเลย
มาเลย
โถเจ้าหน้ามน
ตาดาด
คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ เพราะแม่สั่ง อะไร
พ่อแม่สั่ง ไว้
สั่งอะไร
สั่งขี้มูกไง
โอ้ยอย่าสั่งนี่เดี๋ยวมันเปื้อนลองใส่มือ
โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้
ติดดิว
เพราะแม่สั่งไว้
ติดิว
ถ้าหิวให้กินแทนข้าว
ไม่ไหวแล้วหัวหน้า
บ้าอะไรกินขี้มูก
อันนี้หัวหน้าเต้นแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ใครเคยฟังเพลงนี้ไหมหัวใจดอกของสุรพลสมบัติเจริญถ้าเต้นได้นะหัวหน้าจะรับอยู่ประจำอ่ะใครมาก่อนเชิญเลย
ผมก่อนเลย
มาเลยฮะมาเลยมาเลยโอ้ยหัวใจ ผมดอก
พี่ครับพี่ครับตอนจบมีแควกแควกแควกไม่อยากดูตรงนั้น
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เปี้ยงมาจดมุกเนี่ย
กูอยากจะรู้ว่าตอนจบมีแควกแควกแควกกว่าจะได้รอดู
แต่ถ้าชอบเดี๋ยวทำให้
รู้เยอะไอเดีย
ขอเร็วๆ
ได้ครับ
โอ้ยหัวใจผมดอก แหมจะพ่อมาดอกเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีถมไม่ไปดอกนี่เพราะอะไรดันมาดอกเอาตรงหัวใจใครบ้างที่เหมือนอย่างผมแควกแควกแควก
ว้าว ทั่วเราดูตรงแควกแควกแควก
เต๋าติงต้องเชิญครับโอ้ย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 ใครก็ได้ปลุกหนูที่หนูตื่นสาย
เรื่องจริงด้วย
ใช่ใช่
มาสายเหรอ
สายมากมีความสามารถแต่ตื่นสาย
ไม่เพียว
ยังไม่ทันดังเลยตื่นแบบซุปตาไอ้สัส
ผมขอส่งลูกน้องผมสักคน
ไทยกันอาไทย เฮ้ยยังอย่าเพิ่งดอกสิ
ซ้อมรอไว้
รอโอ้ยก่อน โอ้ยหัวใจผมดอก แหมจะพ่อมาดอกเอาตรงหัวใจแหมจะพ่อมาดอกเอาตรงเอา อะไร
นี่เอาตรงไง อันนี้เขาเรียกเอาเบี้ยว
พี่ มันฉีก
ฉีกอย่างเงี้ยอยู่ยาว เฮ้ยไอ้ผู้จัดการเซ็ตค่าตัวเพิ่มให้หน่อย
โอ้โหแจ็คมาเร็วเหมือนมึงง่วงๆมากเลย
ไม่ใช่ครับเพราะว่าปกติหัวหน้าให้ไปขับรถตู้ครับพอคนไม่เต็มก็ให้มา
โอ้นี่คนขับรถตู้
มึงนึกดึงใครมาเล่นก็ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ขอให้มันเต็มเวที
เอา ให้ดูเยอะๆเยี่ยเล่นได้ไม่ได้ไม่รู้ดึงแม่ให้เต็มไปก่อน
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี